อ้าว อ้าวอ้าว
ฮัลโหล
จะมาชนหมามีได้ยังไงเนี่ย ภาพสีสวยมากเลย เล่นอยู่ข้างบ้านนี่แหละสองคนแม่ลูก โอ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไมแก้มแดงจังอ่ะ
อยู่ข้างนอกนานนะคะ
ฮะ ทำไมแก้มแดงจังเลย
เพราะว่าอยู่ข้างนอกนานค่ะ มาไม่อยากเดินทางค่ะ
ทำไมวิลเลียมเดินจากโรงเรียนมาถึงนานจังล่ะลูก เลิกกี่ชั่วโมง เลิก
เล่น ไปอยู่นั่นถึง สองโมงสี่สิบห้า
อ่า
เราอยู่เป็นสี่สิบนาที
หนาวละ